ลั่นลูกซองฆ่าโหด แค้นหยามเชิงชาย ปลุกปล้ำย่ำยีลูกหนำใจไม่พอ โปรยยาเบื่อบ่อกุ้ง สุดทนทรงเกิดใหม่ ยอมติดตาราง เดนรกอัปรีข่มขืนกระทำย่ำยีลูกสาว ยังมีหน้ามาเยาะเย้ย กระชากคอถามหน้าด้านเล่นลิ้น ประกาศตัดความเป็นเพื่อน ห้ามก้าวเข้าบ้านเด็ดขาด สร้างความไม่พอใจลักลอบนำยาเบื่อโยนบ่อกุ้ง ยังทำใจไม่เชื่อ เบื่อหนสองเหลือทนแบกลูกซองเฝ้าบ่อกุ้งชะล่าใจกลับมาเบื่อใหม่สับไก่ตกเรือลอยอืดตำรวจลากคอได้ให้การสารภาพแค้นถูกหยามยืดอกเข้าตารางใช้กรรมเหตุการณ์หยามเชิงชายต้องมีการตายกันไปข้างหนึ่งรายนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 17 กันยายน 2543 พันตำรวจโทธนภัทรนวลลักษณ์สารวัตรเวรสภ.อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีคนพบศพลอยอืดตายส่งกลิ่นเหม็นอย่างร้ายแรงที่บริเวณคลองต้นไทรท้องที่หมู่ 4 ตำบลแพรกหนามแดงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนที่จะออกไปตรวจสอบชันสูตรพลิกศพอย่างที่รับแจ้งพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเพชรรัตน์แสงชัยผู้กำกับการพันตำรวจโทพิทักษ์รัตนสุภาพันตำรวจโทชาติชายนาถึงสารวัตรสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งแพทย์หญิงปรีชาติโชติช่วงนภาโรงพยาบาลอัมพวามูลนิธิสว่างเบญจธรรมริมคลองที่เกิดเหตุมีประชาชนมุงดูกันอย่างหนาแน่นได้ให้มูลนิธินำศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาชันสูตรทันทีที่มูลนิธินำศพขึ้นมาบนฝั่งประชาชนที่มุงดูกันอย่างหนาแน่นแตกฮือเหมือนกับผึ้งแตกรังปิดปากปิดจมูกวิ่งหนีจ้าละวันผู้เสียชีวิตเป็นชายมีผ้าขาวม้าลายแดงคลุมหัวอยู่ในชุดเสื้อยืดสีเทาแขนสั้นกางเกงยีนขายาวถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่เหนือกกหูด้านซ้ายกระสุนก่อกลุ่มเป็นรูโบคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วันทราบชื่อผู้เสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนายบุญยนะน้อยกำเนิดอายุ 38 ปีอยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 3 ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำญาติผู้เสียชีวิตทราบว่าผู้ตายได้หายจากบ้านมาตั้ง3 วันแล้วโดยไม่ทราบว่าไปไหนจนกระทั่งทราบว่ามีผู้พบศพลอยน้ำจึงได้มาดูก็รู้ว่านายบุญยนะน้อยกำเนิดถูกฆ่าตายไปแล้วส่วนสาเหตุในการสังหารโหดในครั้งนี้ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใด เพราะผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังพันตำรวจโทพิทักษ์รัตนสุภาสารวัตรปราบปรามสภ.อำเภออัมพวาได้นำกำลังกระจายหาข่าวชนวนการสังหารโหดในครั้งนี้พอจะทราบเบาะแสถึงชนวนการสังหารโหดว่าเกิดจากเรื่องทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงกับนายบุญช่วยยิ้มวายชาวบ้านบริเวณใกล้ๆที่เกิดเหตุจึงได้นำกำลังออกตรวจค้นบริเวณแถวนั้นซึ่งก็มีบ้านอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนพบนายบุญช่วยยิ้มวายอายุ 53 ปีอยู่บ้านเลขที่ 16 หมู่ 4 ตำบลแพรกหนาม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามทันทีที่นายบุญช่วยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีพิรุธอย่างชัดเจนหน้าถอดสีจึงได้นำตัวมาสอบสวนยังโรงพักอัมพวานายบุญช่วยให้การรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านายบุญยนะน้อยกำเนิดจริงทั้งนี้ได้เปิดเผยถึงสาเหตุของการสังหารโหดต่อเจ้าพนักงานสอบสวนว่านายบุญยนะผู้ตายเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่มีความสนิทสนมกันมากและมาแอบชอบพอกับลูกสาวของตนแต่ลูกสาวของตนไม่เล่นด้วยแต่ผู้ตายก็ยังมาก่อแก่เป็นประจำวันหนึ่งตนไม่อยู่บ้านผู้ตายได้บุกเข้ามาข่มขืนลูกสาวซึ่งก็เป็นการหยามหน้าสร้างความอับอายระคนแค้นฝังใจผู้ตายมาตลอดในระยะหลังตนกับผู้ตายได้ตัดขาดประกาศแยกทางพร้อมทั้งสั่งห้ามลูกสาวไม่ให้คบหาสมาคมกับผู้ตายเป็นอันขาดแต่ผู้ตายก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมพูดจาแซวดูถูกตนกับลูกสาวตลอดมาตนทนไม่ไหวจึงได้กระชากคอถามกันซึ้งหน้าจนเกิดทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนายบุญช่วยยังให้การต่อมาด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่านายบุญยนะยังมีนิสัยอันธพาลหาเรื่องตนอยู่ตลอดเวลาก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุบ่อกุ้งที่ตนเลี้ยงเอาไว้ถูกมือดีโปรยยาเบื่อกุ้งตายเป็นเบื่อเสียหายเป็นจำนวนมากตนก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าผู้ตายจะเล่นลูกไม้ตื้นๆประเภทลอบกลั่นแกล้งกันอย่างนี้ต่อมาครั้งที่สองบ่อกุ้งของตนก็ถูกโปรยยาเบื่ออีกครั้งทั้งนี้ได้สืบทราบว่าน่าจะเป็นผู้ตายมาโปรยยาเบื่อจึงเกิดความเหลืออดได้นำอาวุธปืนลูกซองไปเฝ้าบ่อกุ้งที่ตนได้เลี้ยงไว้ประมาณสัก3 ทุ่มก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคลุมหน้าด้วยผ้าขาวม้าพายเรือมาซึ่งตนรู้ว่าเป็นนายบุญยนะจะนำยาเบื่อมาใส่ในบ่อกุ้งของตนอีกตนจึงได้ใช้ปืนลูกซองตั้งใจจะยิงขู่พอสิ้นเสียงปืนได้ยินเสียงผู้ตายร้องโอยและตกลงไปในน้ำจมหายไปตนจึงกลับบ้านอาบน้ำอาบท่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อมาอีก3 วันมีคนไปพบศพนายบุญยนะผู้ตายลอยขึ้นอืดต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นพบปลอกกระสุนปืนลูกซองที่ตนซุกไว้ในกองเชือก1 ปลอกและได้รับสารภาพว่าเป็นคนยิงนายบุญยนะตายดังกล่าวเจ้าหน้าที่บันทึกปากคำรับสารภาพของนายบุญช่วยผู้ต้องหาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งอ่านให้ฟังเซ็นชื่อไว้เป็นหลักฐานก่อนจะนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างที่เกิดเหตุทุกขั้นตอนจากนั้นก็นำตัวไปควบคุมไว้ที่สภ.อำเภออัมพวารอส่งฟ้องศาลข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา